แสงนวลนวล ชวนให้คนครั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน นี่หรือเขาเรียกว่าแสงนีออน ที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแสง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสแตกแดกหัวคือเก่าคือเดิม กินไปน้ำหัวไปพร้อมเว้าพื้นค้นไปมันจังมวนจังแซบพี่น้องขาพี่น้องมื้อนี้ได้หยังกินค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> แจ่วบองแม่สมจิตค่ะข้าวเหนียวร้อนๆค่ะสิ้นแห้งสิ้นทอดพี่น้องค่ะแซบแจ่วบองยั่วๆเด้อ บ่เว้ารายใหญ่ห่างพี่น้องไปชมการรับประทานให้อร่อยอร่อยกันเลยค่ะผักเครื่องเคียงมีอะไรมีกระโดนผักกระโดนกันอย่างพี่น้องมะแข้งมะเขือวันนี้มียอดผักใส่นำเด้อยอดผักใส่นะ อีกอย่างหนึ่งวันนี้ค่ะของใหม่ค่ะเพิ่งเคยกินวันแรกค่ะแลดิดบ่แลดิดแลดิดเมียฝรั่งเพิ่นมัก ลองสิกินเบิ้งให้เบิ้งมื้อนี้ค่ะลองดูนะจ๊ะว่าจะอร่อยแค่ไหน ไปรับทานกันเลย <laughs> เป็กเหล่าข่าวพอได้ยาวพอได้ดินเป็นกระเทยแย่งซีนอยู่นานหมอลำผู้บ่าวสำน้อยดานเป็นตาคมอำลำเห็นแล้วอยากสิกำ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 กำคอเหล่าขาว มาพี่น้องมากินค่ะมากินได้เวลากินแล้วเนาะได้เวลากินแล้วจ้างปลาร้าสับยั่วๆปลาร้าสับทรงเครื่องผัดสุกแจ่วบองแม่สมจิตนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนัวๆยั่วๆค่ะข้าวเหนียวปั่นใหญ่ๆล้างมือล้างไม้ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยเนาะค่ะมาพี่น้องหิวข้าวแห้ง ปั้นใหญ่ๆหลุดตุ้ยค่ะข้าวเหนียวค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะตุ้ยค่ะตุ้ย ตุ้ยคำใหญ่ๆนัวๆจ้า นี่ค่ะพี่น้องขาอืม อืม มักแลดิด หืม ประกอบ อืม มันสิคล้ายๆหัวไชเท้าไหมอืม อืม สิ้นแหง เอฟซีส่งมาให้ค่ะเลิศ อืม บ่ได้ทอดอันนี้ ใส่ไมโครเวฟ <laughs> สแต็กแดกหัวคือเก่าพี่น้องค่ะอืม ผักกระโดนค่ะ กินกับปลาแดกเป็นรัสแซ่บกินกับก้อยไข่มดแดง อืม มันจะมันมัน เนื้อปั่นใหญ่ๆอืม มาค่ะตุ้ย เนี่ยบอกผักใส่ ยอดมะระขี้นก พี่น้องขา พูดค่ะ อืม ก็สิได้ยินเสียงรถเสียงหยังเนาะ วันหยุดวันหยังเขา <laughs> ขมเป็นจะตาย <laughs> มาค่ะอืม มีมะแข้งมะเขือพร้อมอืม อืม อืมกรอบครับ หมักเดือดิบ แจ่วบองแม่สมจิต ผัดสุกเรียบร้อยค่ะ เสียดายบ่ค่อยกรอบ ปั้นข้าวเหนียวค่ะ เพิ่งฝึกทำคลิปกินเนาะ มันก็จะไม่ ไม่เท่าไหร่หรอก เนี่ยผักใส่ ขม <laughs> บ่แล้วบ่ทวนเนาะสู่โควิดโคหยังนะพี่น้อง เจ้าได้หยังกินมื้อเจ้านั่นอืม อย่าจะทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อเด้อปลาแจ่วบองแม่สมจิตเนี่ย นัวคัก เพิ่นเฮ็ดสดใหม่ เพิ่นเฮ็ดสดใหม่ค่ะพี่น้อง มีออเดอร์ไปเพิ่นก็จังปรุงจังหยังแหมอืมจังเฮ็ดทรง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดถิ่มไว้เด้ เนาะ ข้าวเหนียวติดมือ เขาว่าคนขี้คร้านอืมเอาน้ำมันจุ่มก่อนจุ่มน้ำมันก่อน เขาว่าคนขี้คร้านนะข้าวเหนียวติดมือเนี่ย กระแซะกระหยังแซะหืมบักแล่ดีแซะ <laughs> หาซื้อยากแถวเนี้ย บกรอบ หรือว่ามันเป็นแบบนี้ แต่ว่าเห็นเขาเฮ็ด คลิปกินขึ้นอย่างมากินมันคือกรอบเลย <laughs> เหงื่อแตกคือเก่าค่ะ ของแท้ต้องเหงื่อแตกค่ะ <laughs> อืม พี่น้องค่ะ แซ่บปลาล้ำปลาเหลือค่ะ มาค่ะมาค่ะ ก็สิอยากได้เสียงรถเสียงคนเว้ากันเว้าหยังเนาะ อยู่ติดร้านขายของ มาจ้ามาจ้า มุมนี้ก็อาจจะ มุมในบ้านอืม มื้ออื่นอันสิพาไปอัน สิพาไปเฮ็ดงานมื้ออื่น <laughs> ก็สิสกปรกจักหน่อยเด้อพี่น้องบัดยามข้อยกินข้าว <laughs> ข้าวเหนียวก็ตืดมือตืดหยัง ได้ยินเสียงแมว แมวก็หิวข้าวสัว ตุยครับแม่ยา พี่น้องขา เดี๋ยวเบิ่งงามงาม ผักกระโดน ผักกระโดนกลกกกลเหงาพี่น้อง ผู้ใดสีบ่ดาวเอาตีนหย่อใส่ฝาพุ่น <laughs> ห้าม คันสิเปิดพัดลมก็ย้านเสียงมันเข้า ขอบคุณแจ่วบองแม่สมจิต แซ่บนัวค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อ ไว้ให้ ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้ออืม กินได้สุขภาพอร่อยคำว่าปลาแดก ปลาร้าทรงเครื่องผัดสุก แจ่วบองแม่สมจิตแซ่บอร่อยนัวค่ะเหงื่อแตกค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> สแตกแดกหัว จะลงคลิปเฉพาะเสาร์อาทิตย์ พี่น้องคลิปกิน บ่มีเวลาไหม จริงๆแล้วก็อยากทำลงสักอาทิตย์ละสองสามคลิปเนาะกำลังดีเนาะ เห็นปะ อืม เนี่ยแบบพักไส้ค่ะ ขมคัก <laughs> มักแรดิดบ่แรดิดอืมแรดิด มันเป็นยังสิ่งที่มา มันมันเป็นประกอบไหม ไม่จังได กินเท่าแรกด้วย ข้าวเหนียวตุยข้าวใหญ่ๆค่ะเสียงรถ <laughs> อืม กินกับเสียงดังจังหน่อยพี่น้อง ฮ้อนเมื่อก็แตกเมื่อ บ่แล้วบ่หัว อืม ครับ เอาไว้สักนี่ล่ะ คำสุดท้ายคลิปมันสิยาว จะไปกินต่อให้มันแล้วจากปั้นคำใหญ่ๆอันนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเด้ออืมนี่ค่ะ แจ่วบองแม่สมจิตกินกับอะไรก็อร่อย รถขายของเก่า <laughs> ผักกระโดนแซ่บ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ YouTube เทยไทยสายฮา Channel กับรายการสะแตกแดกหัวค่ะ คอมเมนต์คอมหยังมาเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องแนะนำข่อยมาได้พี่น้องขาอยากให้เฮ็ดแบบนั้นต้องเพิ่มนั่นเพิ่มนี่สั่นพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนกินให้มันแล้ว <laughs> มันจะไม่แล้ว แค่นี้นะพวกเธอ แจ่วบองแม่สมจิต แซ่บอร่อยนัวต้องต้องเลียกระปุกพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ